ย้อนแสง
ห้าม พากันแต่งตัวสวยๆ หันมาเบิ่งทางนี้ ทางหมู่บ้านบ่จัก ทั้งผัวทั้งเมีย ผัวกูไม่บอกจะปี
นิ้ว Hello Hello Thailand
เป็นเบิร์น
เตรียมตัวออกเดินทางได้ แพเต็มทุกแพเลยเมื่อคืน เป็นจั่งใดล่ะน้อ ลายตาบ่จ้า หมุนกล้องเร็วไปบ่ เอาบิว บิว <laughs> บรรยากาศยามเช้าๆ มาฝากพ่อแม่พี่น้องป้องปาย ซุมเจ้าซุมข้อย
อันนี้บ่เละ ตื่นขึ้นมาข้าวก็บ่อยากเลย
เมื่อคืนนอนได้ยินแต่เสียงเขียดฮ้อง
<laughs> เพราะมันกันก็บอกเอา
เขียดฮ้องละง่อมละแง่มซ่อมแซม
อันเหลืองๆ สงสัยแบบเขาดักปลาไว้เนาะ
ไปละจ้า บรรยากาศมาฝากซื่อๆ ดอก บ๊ายบาย